สนับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ สอบถามข้อมูลสินค้าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง
ครับผมชื่อเพไทยสร้อยบุญมาครับ
ในวัยเกษียณสำหรับหลายคนควรเป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อน แต่สำหรับลุงเพทายในฐานะเสาหลักของบ้าน แม้จะอายุเลยวัยเกษียณมาแล้ว เขายังคงต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อนำรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น บวกกับการทำงานที่หนักตลอดเวลา ทำให้คุณเพทายมีปัญหาที่บริเวณหลัง จนมาถึงจุดที่ทนไม่ไหว แล้วพบว่าเขากำลังเผชิญกับโรคกระดูกทับเส้น
ตอนนั้นปวดหลังมันรู้สึกจะไม่ไหวแล้วอะเนาะนอนก็มันไม่ค่อยหลับมันปวดไม่ได้นอนคุณหมอบอกว่าทางเดียวต้องให้ผมไปผ่าหลัง ที่เขาทำกันมามันมันเดินก็ไม่คล่องอะไรก็ไม่คล่องก็ไปหาแบบยาที่มันพวกสมุนไพรอย่างที่ว่านั่นนะ
การหาสมุนไพรมาบำรุงร่างกาย บวกกับการนวดเพื่อคลายเส้น คือความหวังของคุณเพทาย ที่จะทุเลาความทรมานจากโรคกระดูกทับเส้น แต่ผลที่ได้มากลับตรงข้ามกับสิ่งที่เขาหวังไว้ เหมือนการนำเงินที่เก็บไว้ใช้ในบั้นปลายของชีวิต มาละลายทิ้ง พร้อมกับความหวังค่อยๆลดลงไป
วันนั้นก็ดูไอ้รายการอะไรหนังอะไรฮะโพชงครั้งแรกก็สั่งมาขวดหนึ่งก็ไปประมาณสักไม่น่าจะเกินเจ็ดวัน เจ้าเราลุกขึ้นเอ๊ะทำไมมันตัวมันเบามันกระปี้กระเป๋าขึ้นมาปวดหลังนี่ทุเราไม่มี ลูกเขาพาไปเช็คร่างกายก็บอกว่าร่างกายของคุณลุงดีมากเลยเขาว่านะบอกเบาหวานความดงความดันอะไรไม่มีเหลือเลยก็บอกว่าปกติหมดก็แนะนำว่าใครที่เป็นร่างกายเป็นปวดเมื่อยตามตัวตามหลังอะไรพวกนี้กินโพชงเนี่ยฮะและสุขภาพจะดีขึ้น
โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ หนึ่ง ขวด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก หนึ่ง ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ สอง ขวดในราคา สามพัน บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง